ฮัลโหลสวัสดีค่ะนะคะสู่ช่อง Puifaii day นะคะแล้วว่าเรื่องอะไรบ้างนะคะ ทุกคนเราจะว่ามีอธิบายแล้วเราว่าต่อดัดด้วยว่าอยู่ที่เดินทางสวนยอมนะคะจะว่าสวนยอมและว่าสวนสาธารณะไหนบ้างนะคะ เรื่องอะไรนะว่าจะเป็นยังไงสวนยอมแล้วล่ะในที่สวนยอมของเราเองค่ะ ซึ่งในสวนยอมของเราเองเราจะเป็นทุกคนจะไปเที่ยวเดินทางและท่องเที่ยวและแต่ว่าทุกคนและแต่ว่ามีอะไร ถ้าหนูไปเที่ยวน่าจะ ไปตอนช่วงปิดเทอมก็ได้ ไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องไปเปิดเทอมไม่จำเป็นเปิดเทอมหนูเรียนนะคะ แต่ว่าด้านเกี่ยวกับในที่สวนยอมของเราว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้า ต่อไปนะคะอาจจะเป็นสวนยอมนะคะของเราและจะว่าสวนยอมที่ เราว่าที่อยู่ตรงนี้มีชิงช้าสวรรค์และชิงช้ามาด้วยว่าเดินทางสวนยอมและรักแล้วว่า และวัดและทินทักได้เอง แต่ว่าได้คือท้องฟ้าไปด้วยว่าจะอะไรมีดวงจันทร์ดวงหนึ่ง <laughs> ประมาณเนี้ยคือเล่นสายออกเสียงจ้า ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะส่วนเดินทางท่องเที่ยวแล้วว่าสวนยอมใกล้จะมีเด็กๆด้วยเด็กๆน่ารักไหม แล้วใช่จะบอกด้วยว่าเด็กน่ารักแต่ว่าทุกๆคนค่ะหลายคนว่ามันเป็นเรื่องจริง เดินจากทางสวนยอมโหเด็กเล่นอะไรเล่นบอลเล่นกีฬา อาจยะ <laughs> เราว่าเล่นบอลกีฬาด้วยเห็นว่า เล่นนานด้วยอยากกี้เอ๊ะจ้า ส่วนทวนวิ่งถ้าจะวิ่งก็วิ่งนอกหน้าสวนยอมในเส้นตรงนี้เลยก็ได้ นี่จะเป็นมีเด็กของเราด้วยว่า เล่นอะไรกันเนี่ยฉุกกันด้วย เล่นการสวนยอมว่า เด็ดทางด้วยคือได้เส้นด้วยว่า สวนยอมของเราอยู่ที่หน้าเป็นว่าภาษาวิว46ท่านหนึ่งจะเป็นสวนยอมเดิน <laughs> ค่ะทีไฮของเรา เด็กๆก็ไปดูเรียนกันหัวระจา ของเราด้วยแบบอย่างไรจ้า ส่วนนะคะเดี๋ยวจะเป็นต้นไม้แบบใบไม้ที่ สวยงามมากคือว่าเขามีเด็กนั่งด้วยนะคะ และว่าแต่ว่า ได้อยู่ด้วยคณะแปดเรื่องอีโอยเจ็บไปหัวใจด้วยจ้ะ ซึ่งนะคะจะว่าต้นไม้อันใหญ่มากเวอร์ด้วย มีแล้วว่าต้นไม้จะว่าและ ไกลต้นโอ้โหจะต้นลายพันพันก็ใบไม้พันก็ต้นแต่ว่าพันพันพันจะพันใบ แล้วว่ามีไฟตรงนี้ตรงข้างๆสวนยอม แล้วว่า <laughs> ด้วยว่า ดีสวนจะไปด้วยนะ คือวาดและฉันอยู่สวนยอมตรงที่เรียบร้อยแล้วจ้า ส่วนสนามหญ้าก็คือสนามหญ้าแปลว่าน้ำหญ้าเป็นเรื่องอะไรและมีเด็กๆโอ้โหถูกด้วยเฮ้อไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละแต่ว่าต้นไม้วูดเยอะด้วยและว่าสีสันอลังการมากจ้า ซึ่งเด็กๆเล่นอะไรเล่นฟุตบอลเล่นกีฬาประมาณนี้คือ แต่ว่าเดินว่าเล่นกับใครเล่นประมาณสัก100 คนโอ้เล่นกันด้วยเล่นสวนยอมหมดเลยนะ แปลว่าสุดยอดแปลคนดัง มีคนดังล้านวิวไปแล้วเรียบร้อยเพราะว่าดังด้วยจ้า ซึ่งต้นไม้ใบไม้ได้นะคะมีไฟโคมไฟ และแต่ว่า ด้วยโคมไฟและต่อด้วยว่า ใครจะวิ่งที่สวนยอมก็วิ่งในสวนยอมไปเลยส่วนถ้าจะเล่นออกกำลังกายอยู่ ถ้าจะอยู่ที่ออกกำลังกายในสวนยอมไปเลยจ้า และต้นไม้จากว่าสวนยอมสนามหญ้าก็คือปลายบัวใบบัวและใบบกและต้นไม้ละปลูกรางว่า อาจจะเป็นใบกะเพราและ อะไรอีกใบกะเพราและใบบัวแล้วก็ใบบัวประมาณนี้ใบผัดตำรัดว่าและใช้ใบไหนและต้นไหนบ้าง1,000 กิโลเมตร2 กิโลเมตรด้วยแล้วว่าจะใบหงทานด้วยว่ามีหงไฟจะเป็นต้นไม้และต่างดาวว่าไม่ถึง ไม่ต้องเครียดไม่ต้องดุกดันไปเลยแต่ว่าหามีต้นไม้ชวนชาวสวนไร้ว่าจริงด้วยจ้าซึ่งมาดูต้นไม้ก่อนว่าที่ดูต้นไม้หลักฐานแต่ว่า มีค่ะ ว่าต้นพันธุ์จะด้วยว่าต้นกระดูกและมีต้นไม้เห็นว่าจะพัน10 ไร่เซิงและว่าสาจัดสรรว่ามีหูมีต้นไม้ใบไม้มีดอกไม้ด้วยแล้วว่า ต้นไหนใบไหนแล้วว่าจะเกิดขึ้นและว่ามีความสีสันสวยมากไม่ต้องมาเสียใจอะไรด้วย ที่คนเสียใจอะไรคะ และแต่ว่ามีสวยมาก ว่าสวยไหม น่าจะสวยพออยู่แหละ แต่ว่าสวยมากเว่า สวยว่าดอกต้นอะไรเนี่ยคือว่าคืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าไปด้วยจ้า มาดูต้นนี้ด้วยนะคะใบไม้คือใบไม้หลักอาจจะเป็นใบไม้หลักว่าในสวนยอมในด้วยว่าที่มาเดินหัดสับว่ามีต้นไหนใบไหนวะจ้ะ โอ้โหอยู่อาศัยแล้วแต่ว่าที่สวนยอมด้วยว่า ใกล้ต้นและถึงวันนี้นะคะแต่ว่า มาดูตรงที่สนามเด็กเล่นกันดีว่าสนามเด็กเล่นกันง่ายว่า งานจะเล่นว่าต้นไม้พระเพลิ ด้วยว่าต้นจะว่ามี เธอว่า และต่อ <laughs> เราว่าดอกรักประมาณนี้ต้นกล้าแต่ว่า สีไหนต้นไหนบ้างนะคะ เอา ด้วย จริงๆขอโทษนะจ๊ะปิดท้ายกันด้วยนะคะมาดูที่สนามเด็กเล่นนะคะเครื่องออกกำลังกายสนามเด็กในเครื่องออกกำลังกายด้วยว่า เล่นประมาณเนี้ย บอกว่า เล่นอะไรจะเล่นเครื่องไหนแต่บ้าง นะเล่นเครื่องนี้นะด้วยจะสนุกด้วยว่าตรวจยอมแล้วว่าและสนามเด็กเล่นสลับเด็กเล่นสลับวัยเด็กฉบับเด็กๆด้วยแล้วว่า มี เครื่องเล่นสนามเด็กเล่นนะคะหรือจะเป็นชิงช้า และสไลเดอร์พวกประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าค่ะว่าและจะมีไกลของนั้นด้วยว่าเครื่องได้จริงและว่า วันแรกสุดหอมและที่อลังการดูเด็กๆเล่นด้วย แต่ว่าที่สุดด้วยจ้าเพราะว่าที่เล่นวิ่งและออกกำลังกายกันด้วย ซึ่งว่าสนามเด็กเล่นแหละแล้วว่าจะดูเสร็จเรียบร้อยนะคะแต่ว่าเดินสนามเด็กเล่นส่วนใหญ่ก็เดินสนามเด็กเล่นกัน เพราะว่า เล่นสวนยอประมาณนี้คือด้วยว่า ใกล้จะนะคะต้นคืออะไรและว่าต้น ก็จะว่า มีไฟในตรงสวัสดิ์บทแล้วก็มีจะว่า มีพอเจนว่า และทุกๆคนมีผ่านมานะจ๊ะว่า ไหนด้วย ปิดหายกันด้วยว่าทุกๆคนเด็กเล่นสนามเด็กเล่นด้วยนะว่าไม่ว่ามีต้นไม้มีใบไม้ดอกไม้พวกดอกฟ้าดอกกุหลาบมาเนี่ยคือ แปลว่า จะแปลดอกล่าลังกาจะว่ามีด้วย มีใบตองด้วยนะ ใบตองไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าใบตองมีกล้วยมีไปทับรอยกระทงได้ด้วยว่าต่ออะไรที่สุดด้วยว่าจะว่าพาสวัสดิ์ด้วยน่าจะเพราะว่าจริงด้วยที่สุดด้วยขอบคุณด้วยจ้าด้วยค่ะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะเกี่ยวกับในที่สวนยอมของเราซึ่งจะว่าดูด้วยจะเป็น ว่าจะเป็นชิงช้าเครื่องออกกำลังกายวิ่งกีฬาแล้วก็ประมาณเนี้ยคือว่าจะเป็นสนามเด็กเล่นแล้วก็ต้นไม้ดอกไม้ใบไม้ประมาณเนี้ยคือแปลว่าสีด้วยสิค่ะจะว่ามีความเมตตาสุขด้วยว่า แล้วว่าจะเป็นได้อย่างไรวันที่31หนูไม่หยุดเรียนแล้วก็วันที่2สิงหาไม่หยุดเรียนนะแต่ว่ามาเป็นเรื่องเรียนได้ตามปกติ30ไม่หยุดเรียน30หนูเรียนจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมชอบ Puifaii day ว่ากดติดตามกดกระดิ่งนะคะจะว่าจะได้ติดตามเพื่อนขอให้ทุกๆคนติดตามด้วยนะแล้วว่าจะให้ได้ติดตามเป็นหลานคนแล้วซึ่งจะว่ามีความด้วยว่า ขอให้หนูตั้งใจเรียนหนูจะได้เรียนตอนมหาลัยแล้วค่ะแต่ว่าเพื่อนหนูมีที่เรียนกันหมดแล้วหนูจะได้เรียนหนูจะได้มีที่เรียนกับเพื่อนบ้างนะคะสำหรับว่ามันเป็นที่สุดได้ในเพราะทุกๆคนแล้วก็มีเด็กๆด้วยว่าได้อย่างไรสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมช่องนะคะอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe นะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย